ก็คืออยู่ด้านหลังเรานี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นหอหรือว่าเป็นที่เก็บอัฐิของพระเจ้าแผ่นดิน ทุกๆราชการแล้วก็น้อยคนที่จะได้เข้าไปถ้าบ่ว่าเป็นการทำพิธีทางหลวงจั่งซี้ก็คือเป็นการทำพิธีเกี่ยวกับในราชวังจั่งซี้เนาะคล้ายๆเอาเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิดทุกผู้ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยและสบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อมื้อนี้หน่อมแนมเฮาก็ยังอยู่คือเก่าเนาะก็ต่อจากวัดอ่าพระแก้วอยู่ทางด้านนั้นแต่ว่าวัดนี้เป็นอีกวัดหนึ่งบ่แม่นวัดเนาะเป็นคล้ายๆว่าพระบรมราชวังว่าซั่นเด้เฮาก็สิพาไปเบิ่งซึ่งเพิ่นบอกว่าแห่งนี้หั้นเป็นการผสมผสานระหว่างแบบคล้ายๆเยอรมันกับฝั่งไทยจั่งซี้หั้นนะเดี๋ยวน้าเพิ่นสิพาย่างไปเบิ่งว่าสิเป็นแบบใดไปๆพี่น้องก็อยู่ทางหลังเรานี่เองเนาะนี่ต่อจากวัดพระแก้วเพราะว่ามันย่างสอดกันได้เดะ
ว้าว
โอ้งามบ่นักท่องเที่ยวก็จะหลายแรงเนาะทุกคนน้องแนมหั้นต้องว่าสิบ่เอาแมสออกแต่ว่าบ่อนใดที่ว่าบ่มีคนน้องแนมจะเอาแมสออกเนาะเพราะว่าหยังอยากให้ท่านผู้ชมก็เห็นหน้าเราในคลิปก็บางคนเนาะใส่แต่แมสถ่ายคลิปมันก็จักเป็นจั่งใดแต่ว่าน้องแนมก็เบิ่งแล้วว่าเออบ่อนบ่มีคนน้องแนมจึงพากันปลดหน้ากากออกเพื่อหันใจให้สะดวกหน่อยหนึ่งว่าซั้นซะนี่เราก็สิเข้ามาทางด้านนี้แหละทุกคนเข้าไปในเลยบ่คะน่ะ
เอ๊ะอันนี้ร้านอยู่ไม่เคยเข้า
นี่เอาเข้าไปเลย
เดี๋ยวไปดูได้เลยนะ
กันอินคนอินเดียก็มาหลายเนาะนักท่องเที่ยวที่ว่าเป็นชาวต่างชาติเต็มเลยมื้อนี้ทุกคนขนาดว่าหน้าเพิ่นว่าคนบ่หลายนะนี่มื้อนี้
ก็มีรูปปั้นแบบ
อืม
อ่าจีน
อ๋อละบ่ได้บ่บ่ได้ลักษณะบ่ได้แค่เยอรมันเดะนี่มีรูปปั้นอันลักษณะคือจีนนำเนาะฝั่งจีนเนาะ
พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมไห
วินิจฉัย
ศูนย์ระยะพิมาน
โอ้
โอ้โหอ่านชื่อยาก
ยาวยาวสู <laughs> ขนาดหน้ายังค่อยๆอ่านเขาย้อนพวกเราเนาะทุกคนเนาะ
ข้างในจะเป็นอย่างนี้
นี่ใช่ค่ะอ๋อ
ด้านในจะเป็นอย่างนี้
ทางด้านในจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนคล้ายๆคือบ่อนนั่งของพระเจ้าชีวิตเนาะค่ะน่ะคล้ายๆคือบ่อนประทับนั่งของพระเจ้าชีวิตอ๋อ
ใช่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 
นี่ทุกคนทางด้านในเพิ่นบ่ได้เปิดให้เข้าแต่ว่าเพิ่นจะให้เบิ่งว่าทางด้านในเป็นแบบนี้เด้อทุกคนเด้อสวยสดงดงามเลยโอ้โฮ อันนี้เป็น
เป็นรูปเป็นรูปแบบจีนของจีนทางศิลปะของจีนคือแบบผสมผสานกันไง
ก็คือโซนโซนวัดเออโซนหอฝั่งนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบการผสมผสานหลายหลายศาสนาน่ะ
อ่าระหว่าง สถาปัตย์แบบทางไทยกับยุโรป
อืม
กับทางเออยุโรปอาอาคารสร้างเหมือนจะอาคารยุโรปเห็นไหมดูดิ
โดย
ดูดิ
อือฮึ โอ้โฮ หลุด
อีกแล้วเรามีอู้ตลอด
หลุดเข้ามาอีกมุมหนึ่งเลยนะ แม่นๆทุกคนสไตล์แบบยุโรปเนาะฝั่งนั้นก็สไตล์แบบฝรั่งน่ะ อือฮึ
ต้องถ่ายมุมนี้แต่มันย้อนแสง
แม่นย้อนแสง
ให้อันนี้เป็นให้เราเปลี่ยนถ่าย
งามแรง ว้าว ฝั่งนี้เข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบ
ท่องเที่ยวก็อารมณ์ดีนะ
อืม นักท่องเที่ยวอารมณ์ดีร้องเพลงสกาเฮอยู่หม้องหนึ่งนี่เนาะ ว้าวโถ่อันนี้งามแรงทุกคนเบิ่งน้องแหนมสิให้เบิ่ง ป๊า
อืม
ดโถงามแรง
ผสมผสานกันระหว่าง
อืม
สถาปัตย์ไทยกับทางเอ่อทางยุโรปเขา
อืม ว้าว งามแรงทุกคนเอ๊ย อันนี้น่ะเพิ่นบอกว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างไทยกับยุโรปเนาะสถาปัตย์นี่ งามแรง คล้ายๆกึ่งๆด้านลุ่มมันนี่คล้ายๆคือเราอยู่ต่างประเทศเราเหลียวขึ้นไปเทิงแม่นเราอยู่ประเทศไทยจั่งซี้นะ ว้าว นักท่องเที่ยวหลายแรงจัก เอ่อ คนอินเดีย คนจีน คนเกาหลี ฝรั่ง อังกฤษ มีเบิดนะพี่น้องมื้อนี้ อื้อฮือ นี่นี่ก็สิเป็นทางด้านหน้าเด้อทุกคนเด้อ เราก็สิเห็นช้างเผือกหรือว่าช้างศึกเนาะ บ้านเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ โอ้โฮ คืออยู่ต่างประเทศเลยนี่นะ เดี๋ยวน้องแหนมสิพาย่าง เบิ่งเด้อทุกคนเด้อเบิ่งไกลๆก่อน อันนั้นมันไกลเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งไปเบิ่งมุมไกล ตอนนี้เราพากันเบิ่งมุมไกลๆก่อนนี่ ความงามของเพิ่น โอ้โฮ นี่ ทางด้านหน้าก็จะเป็น สิงห์เนาะ รูปสิงห์คล้ายๆคือโรมันหรือหยังจักอย่างอะพี่น้อง อือ เข้าเบิ่งข้างใน ว่าด้านในเพิ่นน่าจะบ่ให้เราเข้าก็คือเพิ่นเขียนว่าพระที่นั่งจักริมมหาปราสาทก็คือจักรีมหาปราสาทหอเนาะ เป็นที่นั่งหรือว่าหอปราสาทของอั่นจักริมชื่อเพิ่นจักริมมหาชื่อเพิ่นหั้นนะพี่น้องก็เป็นคล้ายๆทรงโรมันคือน้องแหนมเว้าหั้นแหละแบบเยอรมอกเยอรมันไปซั้นตามที่เราเห็นรูปอยู่ต่างประเทศหั้นเนาะพี่น้องเนาะงามงดงามแรงว่าซั้นซะโหคือเราอยู่ความรู้สึกคือว่าน้องแหนมอยู่ต่างประเทศบ่ได้อยู่นี่หั้นนะ
อยู่ยุโรป
อยู่ยุโรปไปจั่งซั้นนะแล้วก็มีบ่อนนั่งเล่นนะทางทางข้างสองข้างนี่ก็มีบ่อนนั่งเล่นนั่งพักผ่อนเพราะว่าบางคนย่างอ้อมนี่เบิดมื้อก็ยังบ่ทั่วพี่น้องเว้าอีหลีนี่เออส่ำพ้อว่าน้าเพิ่นให้เวลาเราเบิดมื้ออยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวนี้มาต่อเดี๋ยวสิพามาย่างต่ออืมแต่ว่าตอนนั้นเราไกลหั้นก็จะเป็นวัด
อืม
จะเป็นวัดคล้ายๆวัดวัดพระแก้วหั้นนะอันนี้แม่นเพิ่นบ่ให้ขึ้นเนาะสองความร่วมมือไม่ผ่านเส้นทางทางนี้แม่นเพิ่นจะบ่ให้ขึ้นเพิ่นจะให้ถ่ายรูปซื่อๆเนาะอืมมุมนี้งามแรงทุกคนมุมนี้งามแรงสังเกตเบิ่งมันเป็นแบบคล้ายๆคือคือน้องแหนมเว้าอยู่เทิงเทิงยอดหั้นเนาะสังเกตดีดีจะเป็นแบบหลังคาคืออยู่วัดแต่ว่าอยู่ลุ่มนี่นะเขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นสถาสถาปัตย์แบบเมืองนอกค่ะอยู่เทิงก็ยังคงความเป็นไทยเทิงขึ้นไปหั้นนะมันจะเป็นสองสองชั้นอยู่ลุ่มนี่คล้ายๆฝั่งต่างประเทศสองชั้นข้างเทิงนี่คล้ายๆเป็นประเทศไทยเลยคล้ายๆสองประเทศมาอยู่นำกันหั้นนะอืมอินบ่อยากกลับอีกแหละคืออยู่เมืองนอกเมืองนาเบิ่งฝั่งพี้พี่น้องโอ้บักใหญ่ใหญ่หนึ่งเนาะบางทีบางทีเหลียวเบิ่งทางนั้นเป็นสีปูนเนาะสีปูนแบบงามแรงเลยว้าวอ่ะเดี๋ยวเราสิขอถ่ายภาพเก็บภาพไว้ก่อนเด้อคืออยู่ด้านหลังเรานี่เนาะพี่น้องเนาะเอาง่ายๆเว้าง่ายๆว่าเป็นหอหรือว่าเป็นที่เก็บอัฐิของพระเจ้าแผ่นดินทุกๆราชการแม่นมาอยู่ข้างในนี่เบิดทุกคนแล้วก็น้อยคนที่จะได้เข้าไปถ้าบ่ว่าเป็นการทำพิธีทางหลวงจั่งซี้ก็คือเป็นการทำพิธีเกี่ยวกับในราชวังจั่งซี้เนาะคล้ายๆคือเราเว้าแหละของเพิ่นเป็นพระอิหยังเกาะบรมราชวังเนาะอยู่แห่งนี้เนาะทุกคนเนาะแล้วอยู่วัดข้างนี้นี่วัดข้างนี้แม่นที่ที่ว่าอ่
อืม
เนาะพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้าที่เพิ่นสวรรคตไปล่าสุดนี้เนาะแม่นเพิ่นก็มาทำพิธีอยู่บ่อนนี้แหละพี่น้องอันนี้ก็เป็นความรู้ที่ว่าน้องแหนมพวมรู้คือกันเนาะส่ำพ้อว่าเพิ่นบ่ให้ผ่านแล้วก็เพิ่นบ่ให้เข้าเลยเจ้าหน้าที่แท้ๆน่ะเพิ่นว่าก็ยังบ่มีบ่มีสิทธิ์ได้เข้าเนาะถ้าว่าบ่ได้รับคำสั่งหรือว่าในโอกาสเนื่องพิธีใหญ่ใหญ่พี่น้องจึงสิได้เข้าไปอันนี้ว่าถือว่าสุดยอดอีหลีเนาะเราได้มาฮอดจอดถึงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ทางในนี่เป็นบ่อนเพิ่นเก็บอัฐิเด้อนี่อิหยาแบบกระดูกเว้าง่ายง่ายว่าบ้านเรากระดูกศพหั้นนะมาย่าง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราสิพากันย่างออกไปเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิพาสิย่างพาเบิ่งเลยวัดที่ว่าอ่าเขาเจ้าทำพิธีตอนที่ว่าพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้าสวรรคตหั้นเนาะน้องแหนมสิให้เบิ่งเลยว่าเป็นวัดแนวใดเนาะอือนี่ทางด้านนี้เลยพี่น้องน้าได้ได้เข้าเฝ้าอยู่บ่คะตอนเพิ่นสวรรคตมา
ก็เข้าไปกราบพระศพไง
อ๋อ
เนี่ยก็ไปกราบพระศพมาที่เนี่ย
อือฮึ
ต่อแถวยาวเลย
อื้อฮืออ๋อบ่แม่นตอนเขาถ่ายทำพิธีแหนมเห็นบ่แม่นหม้องนี้เพิ่นก็ถ่ายบ่
อันนี้คือสวดพระอภิธรรมศพไง
เออเพิ่นเฮ็ดพิธีหั้นนะ
เออแต่ถ้าทำพิธีคือกลางสนามหลวง
อ๋อ
ที่เป็นเจดีย์ที่สวยทำอะไรที่สวยอ่ะ
โดย
เออที่ว่าโอ้ต้องใช้เวลาทำเป็นร้อยวันน่ะ
เวลาทำพิธีหั้นบ่อนสนามหลวงบ่อนเราจอดรถหั้นบ่คะน่ะอ๋อ
ถูกถูกเออโซนทางนู้นโซนทางนู้นแหละเออที่เราจอดรถนั่นแหละ
โดยอืมป๊าดโถนี่ตอนนี้เราก็สิมาฮอดทางออกแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าบ่อนที่ว่าคือน้องแหนมเว้าให้ฟังหั้นเด้อทุกคนเด้องามงดสวยสดงดงามแรงทุกคนนี่ทุกคนเบิ่งนี่ป๊าดโถงามแรงค่ะที่สวดอภิธรรมเพิ่นว่าเดะนะเพิ่นว่าแต่ว่าถ้าว่าบ่อนที่ทำพิธีอีหลีหั้นแม่นอยู่สนามหลวงพู้นพี่น้องเวเวลาพิธีกรรมต่างต่างอิหยังหั้นนะอันนี้แม่นเราก็สิให้เบิ่งพอเป็นความรู้เนาะและบางท่านก็สิบ่ได้เห็นเนาะก็คือนี่แหละบ่อนที่ว่าเราเห็นในโทรทัศน์ในอิหยังหั้นแม่นอยู่บ่อนนี้นี่แหละพี่น้องบ่อนเพิ่นทำพิธีกันหั้นเนาะอืมงามหลาย เอาเนาะทุกคนมาฮอดตอนนี้เดี๋ยวเราก็สิพากันกลับออกไปแล้วเนาะสรุปง่ายๆว่าก็คือบ่อนที่เรามานี่เขาเอิ้นว่าพระบรมมหาราชวังหรือว่าเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ว่ามีความสำคัญเพราะว่าเพิ่นจัดพิธีกรรมต่างๆนับตั้งแต่พิธีสวรร สวรรคตคือว่าน้าเพิ่นเว้าเนาะสวรรคตของพระเจ้าแผ่นดินละโดยเฉพาะล่าสุดรัชกาลที่เก้านี่เนาะเพิ่นก็ได้จัดกันอยู่ที่วัดแห่งนี้แล้วก็ อยู่ทางด้านนั้นคือน้องแหนมเว้าก็คือเป็นที่เก็บอัฐิของผู้มีความสำคัญต่อแผ่นดินเนาะเช่นราชการแต่ละราชการที่ว่าได้สวรรคตไปแล้วแม่นเพิ่นจะเก็บอัฐิอยู่ข้างด้านในหั้นเนาะทุกคนซึ่งเราก็บ่สามารถเข้าไปได้แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้เก็บภาพความรู้สึกแล้วก็เก็บภาพความสวยงามให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าสถานที่สำคัญต่างๆหั้นนะน้องแหนมมักอยู่บ่อนหนึ่งของฝั่งประเทศไทยเพิ่นคือเพิ่นเฮ็ดให้งามแล้วก็สมว่ามีความสำคัญอีหลีเนาะพี่น้องแล้วก็สะอาดสะอ้างตาคือข้างๆเรานี่ก็แม่นเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังทำความสะอาดอยู่เนาะซึ่งเจ้าหน้าที่นี่เพิ่นก็น่าจะเป็นบุคคลที่ว่ามีความสำคัญคือกันที่ว่าได้รับมอบหมายได้มาเฮ็ดหน้าที่ต่างๆอยู่ในวัดเนาะพี่น้องเนาะนับตั้งแต่พู้นแหละการเติมแต่งแต้มรูปทำความสะออกสะอาดการจัดสถานที่ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นบุญตาที่เราได้มาอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวต่อไปน้องแหนมสิพาไปไสก็ท่าเบิ่งนำกันเด้อสำหรับมื้อนี้น้องแหนมก็ขอขอบพระคุณก่อนอื่นหมดขอขอบพระคุณน้าปองเนาะหรือว่า เอฟ ซี กรุงเทพมหานครที่ว่าเพิ่นใจดีพาเรามาเที่ยวมาชมในครั้งนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่ว่ารับชมและบ่กดข้ามโฆษณาในคลิปแต่ละคลิปของน้องแหนมเนาะสำหรับมื้อนี้เราก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องยังอยู่อยู่กรุงเทพมหานครเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้น้องแหนมขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย